โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตทุกท่าน วันนี้มาอยู่กันที่หน้าเกมของเอ่อ Speed Vendor นะท่านผู้ชมอยู่ในค่ายของ พี เจ ทุนสองพันท่านผู้ชมมาซื้อ bet สิบประเดิมกันก่อนเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่อย่าลืมเก็บตัวคูณกันไปก่อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ เอส วัน กันด้วยนะผมฝากกดติดตามกันด้วยนะ โอเคคูณสิบสอง สามรอบหมุนนี้แหละแอดเชื่อความมั่นใจอยู่ที่แอดคูณสิบห้าละมันต้องจ่าย มันต้องจ่ายมันต้องจ่ายโอ้โหไปสิบเก้าละ เรียบร้อยมันต้องจ่าย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแบบหวานๆเลยนะผู้ชมงานนี้ มาอาชุบชุบชุบอาชุบชุบชุบอาชุบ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 บึ้มบั้มจัมเบ้ตัวคูณไม่มารายจ่ายไม่มีชึบชึบชึบโอเคสิบลงสิบไม่ลงท่านผู้ชมแล้วเมื่อไหร่มันจะจ่ายแบบช่วย มาย้ำไปอีกรอบท่านผู้ชมเบ็ดจีบชื่อไปแบบอารมณ์เยอะนะครับโฟมาโอเคโอเคไหลปุยอุ้ยมีลั่นอีกไหมโอ้ยไม่ไหลว่ะอย่างนั้นก็เก็บที่คูณแปดละเลยตั้งสี่รอบหมุนอภิธิหารต้องมีรูปแบบ A รูปแบบ Q บึ้มบั้มสามเบ้น่าจะ comeback แต่ไม่น่าจะมีกำไรหรือเปล่าก็ไม่รู้สิรูปแบบ K มาโอเคสิบโอเคไหลไปยาวๆอุ้ยเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนคูณสิบหกเก็บไปก่อน big win ไปหนึ่งดอกน่าจะ comeback ไปที่สองพันน่าจะไม่ก็ดอกสุดท้ายไม่จ่ายนั่นไงเรียบร้อยตามเทรนนะผู้ชมตั้งแต่ที่เดามาไม่มีอะไรผิดพลาดสไตล์ พี จี นะผู้ชมช่วงนี้มันลายมันแข็งมากเลยอะ พี จี ไม่ว่าจะเป็น พี จี หรือว่า Pragmatic Play นะท่านผู้ชมมาขึ้น bet ยี่สิบกันไปเลย โอ้โห เน็ตก็ มันเจอเน็ตแบบนี้ก็ใช้ได้เลยท่านผู้ชม โอเค ชึบ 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 อุ้ย รูปแบบเคต้องได้ ต้องโดน ได้ ต้องโดนร้อยหกสิบ อุ้ย หวานเจี๊ยบ คูณห้าไปหนึ่งดอกท่านผู้ชม อือหือ เรียบร้อยเลยดิ สอสอบัตรเสเลย บิ๊กวินนอก ขอจบแบบนี้ดีกว่าท่านผู้ชม อย่างน้อยได้น้อยก็ได้กำไร